ว่าขึ้นนะโมใสมโนนอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทรอีสานทีพวิมานจาตุม มหาราชิกายมมาลาชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอก